เฮ้ยทุกคน
อืม
อืม
ถูกไหม
จังไส
โอ้ยเบื่อตอนนี้เราต้องมาหาบ้านอีกแล้วอ่ะหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเรามีบ้านกันอยู่แล้วพนักงานมันเต็มบ้านเราไปหมดเลยอ่ะเอาไงกันดีอ่ะ
ใช่ไอ้ปราการเหล็กของพี่แจงอะ
แล้วนี่ แล้วนี่ยังไงคือไปขโมยเสื้อพนักงานมาใส่
ใช่มันมีพนักงานตัวหนึ่งอยู่ข้างๆบ้านอ่ะแล้วน้องปางตีมันแล้วเสื้อมันหลุดพอดีฉันก็เลยเอามาใส่อ่ะเท่เปล่า
โอ้ขโมยเขามาใส่จับเขาแก้ผ้าอีกอ่ะ
อืม
นี่แน่
กลิ่นเหม็นหืนนะ
น่าสงสาร
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทุกคนหิวกันไหมอ่ะตอนนี้ฉันหิวมากเลยอ่ะ
ดูเราหิวจน
ตอนนี้ก็ท้องร้อง
หิวจนกล้ามหดหมดแล้วเนี่ย
เออพี่กิต
เอ๊ะ
เออนายหุ่นดีขึ้น
แจกใครอะ
ทำไมมันโหดขนาดนี้
นะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
อาหารราคาถูกครับอาหาร
เฮ้ย
เสียงใครอ่ะ
เฮ้ย
ครับ
มีคนขายของด้วยเหรอตอนนี้
จริงเปล่าจริงเปล่าเฮ้ยไหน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 
เฮ้ยมันมีคนขายข้าวอุ้ยนั่นไงนั่นไง
อุ้ยอาหารใหม่ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไหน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 หิวหิวหิว
มา
เฮ้ย
เจออาหาร
เฮ้ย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 
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 อย่าแตะต้องเลยนะพวกนายฉันอุตส่าห์หนีออกจากคุกนายมาขายของแล้วเนี่ยมีผู้รอดชีวิตมาซื้อตั้งเยอะตอนนี้ฉันกำลังรวยเลย
ทำไมอะ
เดี๋ยวก่อนพี่
อุ้ย
เนาะ
แป้งนายหายไปไหนมานายหายไปหลายเทปมากเลยนะ
อะไร
ใช่
โอ้โห
อืม
จะไม่หายได้ไงอ่ะพวกนายอ่ะกินอาหารที่ฉันหามาตลอดเลยแถมยังทำบ้านพังแล้วก็ลากพนักงานอีเกียเข้ามาอยู่ที่นี่มันปลอดภัยกว่าเยอะเอาแล้วนั่นเฮ้ยอะไรเนี่ย
ใครกินกัน
หมด
โอ้โห
เออหนู
หมดกันจ่ายเงินด้วยนะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่เอาอะไม่มี
เพื่อนกันน่ะขอกินมั่ง
ไม่พกมา
เธอขายอะไรทำไมไม่มีอะไรเลย
โถ่ เอ้ยอะไรเนี่ยแล้วดูฉันเหลือถั่วเน่าอยู่อันเดียวกินถั่วเน่าก็ได้
ทวน
เราจะบอกว่านายอ่ะพลาดมากเลยนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราสร้างบ้านเป็นบ้านทรงญี่ปุ่นสวยมาก
โคลอเซียมโคลอเซียม
ผมขอคัดค้านโคลอเซียม
เราก็ทรงญี่ปุ่น
มันทรงญี่ปุ่นเหรอฉันเห็นว่าคนอื่นบอกว่ามันไม่ใช่นะ
ใช่
โคลอเซียม
ไม่ใช่เลยคือโคลอเซียม
ญี่ปุ่นนาย ไปดูคลิปเราดิเป็นญี่ปุ่นมันสวยมากเลย
โคลอเซียม
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันคิดว่าเราสร้างคอนโดตรงนี้ดีไหมอ่ะตรงนี้เลยเนี่ย
แล้วก็สร้างขึ้นไปข้างบนไหม
เฮ้ยก็ดีนะ ชั้นแรกอะเป็นชั้นห้องครัวแล้วก็ข้างบนก็ทำเป็น
ใช่
อืม
ห้องนอนมีทั้งหมด4ห้องอะไรเงี้ยเป็นห้องของใครของมันดีเปล่า
อุ้ย โดดขึ้นได้ด้วย
ก็ดีดิ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ด้วย
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่อ่ะแล้วหนูอ่ะห้า
อ๋อปางก็นอนในโรงครัวไง <laughs>
กรรม
เฮ้ยไม่ได้
ปางก็นอนในน้ำเลือดนี่แหละ
เออนอนจุ่มน้ำเลือดแช่ออนเซ็น
เออจุดน้ำเลือดไป
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราแยกย้ายกันไปหาของมารู้สึกว่าด้านบนมันจะทะลุด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันไปหาไม้สวยๆมาให้นะ
โอเคจัดไปทุกคนส่วนปางจะยืนมอง
ตรงนี้ทะลุเหรอ
อ้าว
ออกไปเลย
ละเล่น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 
เฮ้ยทะลุจริงอ่ะ
นี่ฉันได้พื้นไม้มาแล้วโอ้โหนี่เป็นโรงครัว2อันติดเลยนะเนี่ยเราสร้างคอนโดได้2อันเลยอะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเออใช่เห็นแล้ว
ว้าว
หูอย่างจ้าบ ไฟมันสาดส่อง
นี่ฉันเริ่มสร้างแล้วนะพื้นน่ะตอนนี้ได้พื้นมาประมาณ4อันแล้วโชคดีจริงๆที่พวกเราอ่ะสร้างบ้านแถวแถวชั้นวางไม้พอดีดูดิไม้เกิดเต็มไปหมดเลย
ฉันจะบอกว่าไออันเนี้ยไอพาเลตอันเนี้ยที่ต้องใช้
ทำไมอ่ะ
มันบั๊ก
อ๋อ
เอาจริงปะเนี่ย
อาจจะไม่บั๊กก็ได้นะ
จริง
มันบั๊ก
คือ เห็นอีกคนนึงวางตั้งอีกคนนึงวางนอนน่ะคิดว่าบั๊กไหม
เอาเหรอ โอ้ยเราจะเอากระจกมาวางไว้ข้างล่างอีกแล้วเหรอครับท่าน
เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ
เราต้องสอดส่องรอบข้างด้วยไง
เฮ้ยเอาโคมไฟมาติดไว้ข้างหน้าด้วยดีกว่าเผื่อว่าเวลาเราเดินไปที่ไหนไกลๆเนี่ยจะได้เห็นที่นี่สว่างๆอะ
โอ๊ะโอ๊ะ โอเค
ใช
เนาะ
ใช่
่
อืมมีความรู้
เฮ้ยพวกนาย
ทำไมหรือ
อะไรอะไร
อะไรอะ
อ๋อฉันจะบอกฉันหลงทางแต่ฉันเจอทางกลับแล้ว
อ้า
อ้าว
โอ้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
ว มาสร้างบ้านเลย
โวยวายตกใจ
โอ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วสวยมากเลยอะ
เฮ้ย
อึ๊บอึ๊บ
โอเคต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มการทำชั้นสองฉันจะทำห้องของฉันก่อนแล้วกันนะ
เอ้านายทำส่วนรวมดิ
ไม่
นั่นน่ะดิ
ไม่เอาอีกแล้วนะห้องตัวเองนะ
ฉัน
บันไดมันจะขึ้นมายังไงมันมีอีซี่ซี่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
นี่ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขึ้นได้ขึ้นได้
หนึ่งกรุบกรอบ
เฮ้ยฉันได้โซฟาสีจี๊ดมาแล้ววู้ฮู้วู้
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไหนไหนให้ขอดูหน่อย
ฮู้ โหถ้าไม่จี๊ดนี่ฉันบอกเลยเอาทีนมาถีบหน้าฉันได้เลย
ขอจีบก่อนเลยได้ปะโอ้โหจี๊ดมากมั้งสีเหลือง
เดี๋ยวดิ อ้าวไม่จี๊ดเหรอ
จี๊ดมันต้องสีส้มไม่เคยได้ยินเหรอส้มจี๊ดอะถ้าสีเหลืองเขาเรียกว่าสีอ๋อย
ฮะสีอ่อน
สีอ๋อยเด็กอ๋อย
สีอ๋อย
โอเคโอเคโอเค นี่ทุกคนดูเก้าอี้เหลืองสองอันสวยเปล่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไหนอะว้
ไม่เห็น
เฮ้ย
าวอลัมแท้อะไรตะลึงนะข้างบนน่ะ
ใช่ไหม
ขอนั่งก่อนเลยลองนั่ง
เออ
เฮ้ย
จัดไป
ว้าว
เหมือนโต๊ะไอ้นี่เลยอะโซฟาแบบในสปาอะ
ใช่ ยังไม่พอนะฉันมีโต๊ะรับแขกด้วยนี่เอาไว้สำหรับวางแก้วไว้ตรงกลางแบบนี้
อ๋อส่วนห
ว้า
อืม
วสวยอ่ะ
นูไปเอาทีวีไปเอาทีวีมา
สวยเนาะ
สวยสวยแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องปิดบ้านก่อนข้างบนนะอีเกียเข้าได้นะ
เออใช่ นี่รอบๆเราเตียงนุ่มๆขึงไว้ก็ได้นะ
โอเค
เสียงนมนมเสียงนมนม
แล้วใครปิดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ด้านบนอันนั้นคืออะไรอะ เหมือนเป็นบันไดเยอะๆ
จุ๊บแจงฝาก
นะ
เลยอะ
หน่อย
นายส่งมานายส่งมายกยก
ปึ๊บ
ว้าย
เฮ้ย
ทุกคน มันมืดแล้ว
โอ้ my
บ้านก่อน
ไม่เป็นไรนะ
gosh ฉันยังไม่ได้ยินเสียงพนักงานอีเกียเลยตอนเนี้ย
งั้นก็น่าจะปลอดภัยแหละทำไปก่อนก็ได้
ได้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 ถ้าฉันเจอพนักงานอีเกียแล้วเดี๋ยวฉันจะบอก
โอเค เราต้องเอาไฟมาใส่บ้านเราเยอะๆนะ
ใครออกไปจากบ้านนะนายหาโต๊ะไม้ใหญ่ๆมาให้หน่อยนะ
โอเคได้เลยเดี๋ยวฉันหาโต๊ะไม้ใหญ่ๆเอาใหญ่ขนาดไหนอะ
คือ
ใหญ่
นี่
ลือ
แบบ
เราติดสปอตไลท์
คือ
ใหญ่แบบ
สปอตไลท์
ลือนะ
ใหญ่อย่างเงี้ย
แบบใหญ่อย่างเงี้ยนะ
ใช่
โอเคฉันหาโต๊ะไม้ใหญ่มาให้พวกนายแล้ว
ไหนไหน
พวกนายโต๊ะไม้ใหญ่โต๊ะไม้ใหญ่
โอ้
อีเกียใช่ไหมเนี่ย
โหใหญ่มาก
ใหญ่
อุ้ย
มันได้ยินแล้ว
อย่าทำ
วิ่งทุกคนวิ่งเอาชีวิต
ไงดี ไงดีทำยังไงดี
ตาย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 เราเดี๋ยวตาย
หนูแอบอยู่หนูแอบอยู่
ตายแล้ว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 
แอบหนูแอบ
โอ้ย
อย่าหาทำ
บ้านของพวกเรามันไม่ปลอดภัยเอาซะเลยเ
ยังไม่เสร็จน่ะเฮ้ยทำไมมันมาเต็มเลยอะ
โอ้ my god
โอเคแอบอยู่อุ๊ยมันจะต่อยกันอีกเหรอ
พี่กิตปลอดภัยไหม
ไม่ไม่ไม่
ลืมปิดข้างบน
ผู้ชายวิ่งไล่
ฉันว่าฉันน่าจะรอดแหละฉัน
ไม่ไม่ปลอดภัย
สร้างบ้านขนาดเล็กเอาไว้ฉันคิดว่าฉันน่าจะปลอดภัย
ตอนนี้ฉันอยู่กับพี่กิตพวกเราปลอดภัยมั้ง
เอ้ย มีที่ปฐมพยาบาลไหม
มี
อยู่ชั้นหนึ่งอะครับ
อันเดียวพอดีเลย
เราโดนต่อยอยู่หน้าเหลืองหมดแล้วเนี่ย
ให้หนูเข้าด้วยสิอ้า
โอ้ยพี่กิตระวังนะระวังนะระวังนะ
ผมพยาบาลอยู่ชั้นหนึ่ง
เอานี่ไปเอานี่ไป
หนูต้องอยู่ให้นิ่งที่สุด
โอเค
โอเค
โอ้ยพี่กิตหนูขอด้วยดิ
ขออะไร
พี่กิต
ขอเข้า
ขอกล่องปฐมพยาบาลด้วย
<laughs> ไอ้ปางขอเข้า
ว้าว
เข้าก็ได้
ปางวิ่งอีกฝั่งหนึ่งอะ
โอ้ยตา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 ย
ไม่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 ไปไหนไม่ได้เลยพี่เขาอยู่บนหัวหนู
เอานี่กล่องปฐมพยาบาลปางเอาไปเอาไป
เดี๋ยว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 ตื้อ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 
โอ
ตื้อตื้อตื้อ้ตื้อตื้อ
คือปางสามารถที่จะปฐมพยาบาลไปพร้อมกับอีเกียเหยียบหัวได้
โอ้โฮฉันอบอุ่น
มันคือ
สุดยอด
มากเลยว่ะฉันว่าฉันปลอดภัยแหละตรงเนี้ย
กายกรรม
จุ๊บแจงอยากไม่ปลอดภัยเปล่า
ฉันกำลัง ยืนจ้องหน้าอีเกียอยู่
อ๋อมันคือกายกรรมเปียงยาง
อุ้ยพี่กิตออกมานิดนึงดิมาดูตรงนี้ดูด้านบนมีตัวบึกบักกำลังเหยียบหัวตัวขาวอยู่
ตึง
โ
ตื้อตื้อตื้อ
ตึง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 
ห
ตื้อตื้อ
ตึง
นี่กายกรรมกวางเจาเลยนะเนี่ย
ตื้อตื้อตื้อ
ไปอยู่อย่างนั้นนะห้ามไปไหนเด็ดขาดไปพี่กิตพวกเราปลอดภัยละ
สุดๆ
โอ้
ไอ้เดี๋ยวพี่ต้องวางขวางรูขวางอะไรขวางรู
แล้วพวกพนักงานมันไปไหนหมดแล้วอะ
อยากเช้าแล้ว
พวกพนักงานอยู่กับน้องปางเนี่ย2ตัวเลยโอ้โหตัวมันอย่างบึกเลย
พี่แจงมาดู พี่แจงมาดูดิ
ไปไม่ได้ฉันติดอยู่ในบ้าน
ดูดิ
มาดู เชื่อหนู
ออกมาได้ออกมาได้ตอนเนี้ย
เขายังอยู่กับหนูอยู่ ตื้อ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 
นี่พี่กิตเราเข้ามาได้เราเข้ามาได้
โอ้โฮ
ว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ว้าว
ตื้อ
เฮ้ยในบ้านมีตัวหนึ่งอะ
ผมขังมันอยู่
ไหนเฮ้ย
ตื้อตื้อ
ในบ้านมีตัวหนึ่ง
โอ้ยอย่าไปล่อมันเลยทางนี้ทางนี้
เออ
เฮ้ยในบ้าน
ทางนี้
ระวังระวังระวังจุ๊บแจงเข้ามาในบ้านนะไม่ได้แล้วเข้ามาไม่ได้แล้ว
อ่า
ผมอุตส่าห์ขังมัน
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
อุตส่าห์ขังมันดีๆนี่เข้ามาเฉยเลย
มาอยู่
พี่กิตออก
เอา
ด้วย
มาพี่กิตออกมา พี่กิตออกมา
ไปไหนไม่ได้เล
อยู่
พี่ไม้บาดเจ็บเป้าบาดเจ็บเป้า
ย
ฮะเจ็บอยู่เจ็บอยู่
เอาไป
ตอนแรกก็ไม่เจ็บนะพอเธอเข้ามาเจ็บเลย
หนูว่าหนูจะขยับแล้วนะ
นะ
อย่า
หนูอยากขยับแล้ว
เออขยับเหรอขยับเหรอเออ
จุ๊บแจงมานี่ดิจุ๊บแจงมานี่เดินมา
อะไรอะ
ปังเข้ามาเปล่า
ฉันจะให้ดู
เอาพี่
นี่มีพ่อครัวอยู่ในร้านอาหารของเรา
หนึ่ง
เข้ามา
ด้วยเห็นไหม
ไหนๆๆๆ
นี่ไง
เออจริงด้วย
เข้ามาดิ
เขากำลังเช็ดกระจกอยู่เลยเนี่ย
เข้าไม่ได้พี่
สนุกไหม
โอ้ย
ฮ่าฮ่าหนูหลุดพ้นแล้ว
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
เฮ้ยมันยืนตรงๆมันยืนตรง
ว่าแต่ พี่มีของกินไหมอะ
ออกไป
ไม่มีเดี๋ยวต้องเข้ามาในบ้านนะปังปังต้องแอบเข้ามาในบ้าน
ออกไป
หนูเข้าไปเองพี่
บูลลี่พนักงานอีเกีย
เออเอ้ยเอ้ยเอาดิ
เออเฮ้ยคืนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีพวกเราไม่โดน
มาพี่มา เฮ้ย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 
เอาปังปัง
อีเกียจับกินและแถมยังสามารถจับอีเกียได้ตั้งตัวนึงแน่
ปังไม่โดน ปังโดนขี่คอ
เชิญเลยเชิญเลยคุณอีเกีย
คือปางเข้าไปในบ้านก็โดนขี่คออีกเหรอ
โอ้มันเสน่ห์แรง
น่าสงสารมากเลยอะเฮ้ย
โอ้
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เฮ้ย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 
โหเกือบตายขอกินยาหน่อยเหอะพี่
อ๋อ
โห บ้านเราพนักงานอีเกียมันดันเข้ามาได้ยังไงอะ
นั่นน่ะดิฉันว่าฉันต้องรีบแต่งห้องแล้วแหละเพราะว่าข้างบนมันยังสร้างไม่เสร็จไงเราน่าจะอันตราย
ไม่แน่ใจ อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
อืม
เราอาจจะต้องเสียสละด้านล่างเป็นที่พักพนักงานอีเกียก็ได้นะ
อีกแล้วเหรอ
เออเราควรไปชั้นสองอ่ะข้างล่างคือแบบว่าเป็นจุดล่อพนักงานอีเกียให้เข้าไปข้างใน
นั่นน่ะสิ
อืมก็ดีนะก็ดีนะ
ไปไปไปรีบๆทำบ้านข้างบนจะได้ปลอดภัย
อ๋อรู้แล้วทำไมมันปีนขึ้นมาได้นี่ไงหรือเอานี่ออก ใครหรือเอานี่ออก
เอา หุยรอบๆเริ่มมีพนักงานอีเกียเยอะแล้วอะทุกคน
อืม
มาเราเริ่มทำชั้น 3กันเลยดีกว่าชั้น3จะเป็นห้องนอนเนาะเอา
วันน้อยนะเนี่ย
ชั้นสองยังทำไม่เสร็จเลย
เป็น เอา
เออ
โอ้ชั้น2เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีละนิดทีละนิดไง วู้ฮู
สล็อต้ นายช่วยไปหาโต๊ะไม้ให้เราหน่อยดิเราจะได้มาทำกำแพงบ้านไม่งั้นมันปีนขึ้นมาได้
เอากี่อันน่ะเดี๋ยวฉันหาให้
เอาเยอะๆเบิ่มเบิ่ม
โอเค มาแล้วมาแล้
Why?
วโต๊ะไม้ร้อนๆจ้า
ไหน
เอาบ้านเราอยู่ไหนเนี่ยเอาบ้านเราหายอ๋ออยู่นู่น
จ
โอ้ยเดินมาไกลบ้านเกินไป นี่ทุกคนฉันได้โต๊ะไม้มาแล้วเป็นโต๊ะไม้ kitchen ปะ kitchen table
ใช
ำใช่
่
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวฉันวางไว้ตรงนี้นะอะจุ๊บ อะจุ๊บ อะจุ๊บ
โอ้โห
วางตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวฉันเอาขึ้นไปเองถ้าลำบากขนาดนั้น
โอเค ขอโทษที
โอ้โหไปมาตั้งนานนึกว่าจะเอามาหลายๆโต๊ะหน่อย
นี่
โอ้ได้มาอันเดียวก็บุญแล้ว
ขึ้นบ้านได้ไหม
เอาเอาเอาที่ขึ้นได้แล้วนี่ไอ้มาขวางขวางรู
ไม้พอหรือยังได้มา6อันน่ะ
นี่สวยมาก เจ๊แป้งขึ้นมาดูชั้นนอนดิ
ได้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 ไหนดูดิ ว้าว
เราทำกันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไง เท่ปะ
เฮ้ยดูเป็นพื้นหลากสีดีนะ ดูช่วยๆดีอ่ะ
พื้นหลากสี
อ้าว
โอ
อุ้ย้
ก็เอาเท่าที่มีอะเนาะ
ห้องนี้ก็ห้องนั่งเล่นเราก็จะมีไมโครเวฟด้วยนะ
นี่นะ
อุ๊ยฉันชอบเก้าอี้ตัวนี้อะ มันเป็นห้องกินข้าวที่ modern มากเลยอะ
เอาเดี๋ยวเราสร้างชั้นห้องนอนเสร็จปุ๊บเราก็จะสร้างชั้นกินข้าวต่อเลย
ว้าว
ส่วนอันนี้เป็น
คือต้องแบกอาหารขึ้นไปกินชั้นบนอะคิดสภาพ
คือทีวีวางตรงนี้คือบอกว่าคนดูที่ตาบอดแน่นอน
ใช่
ไม่หรอก
จอขนาดนี้
ไม่ใช่คนดูตาบอดอย่างเดียวนะคือสายตาคือตาทะลุออกไป
อืม
ไม่
แต่
นี่พวกนายดูเก้าอี้ตัวนี้ดิน่ารัก
หรอกคิดไปเอง ไหนเอ้ย
นี่ด้านบนเป็นชั้นนอน
น่ารักเก้าอี้กินข้าวเก้าอี้กินข้าว
วอร์เดิน โอะ
เดี๋ยวดิมันหยิบได้ทีละอย่าง
เฮ้เฮ้เฮ้
ว่า
นี่ฉัน
อาปัง
จะได้
เริ่มเอาเตียงนอนเข้ามาแล้วนะทุกคนมาดูด้านบนได้เลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เรามาได้แล้ว
ดูดูดูครับดูครับ นี่คือการจัดสรรนี่คือโซนเตียงนอนของฉัน
เฮ้ยขอบคุณมาก
เป็นเตียงสองชั้นเอ้าเฮ้ย
โอ้
ทุกคนพี่กิตมาดูดิ
ไป
อะ
เตียงนอนฉันกลับหัว
อะไรอะ
อ้าว
ฮะ
เออคือคุณวางยังไงนะฮะ
ฉันเห็นปกตินะฉันเห็นปกติเลย
มันไม่ได้กลับหัวมันไม่ได้กลับหัวมันฝังดิน
อ๋อ
อ๋ออุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมืดมืดมืด
รู้สึกปลอดภัยกับชั้นล่างไปดีกว่า
เฮ้ยชั้นนี้อาจจะปลอดภัยก็ได้เราเริ่มมีของเยอะแล้วอะ
พี่กิต ปิดประตูก่อน
เอาเอา เอาขังกันเลย
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะเนี่ยไม้เนี่ยไม้ทางขึ้นน่ะ
เอ๊ะหวัดดี เฮ้ยมันมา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 
มาแล้วมาแล้ว
เอากำตก
วาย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 
เฮ้ยเท้าตรงนี้เดี๋ยวฉันผลักให้
เออ
ผลักเลยผลักเลยผลักเลย โอ้ยตัวมันใหญ่มากตัวนี้สูงมาก
ผลักแล้วผลักแล้ว
มันน่ากลัวมาก
มาดิแน่จริงก็มาดิครับ
เฮ้ยพอ
นอนข้างบนดีกว่า
เราผลักมันเสร็จปุ๊บมันไม่กล้าแหยมเลยอะดูดิ
ไม่มันกลัว
มันเจ็บอะ
กลัว
ฉันไม่ได้ผลักอย่างเดียวฉันเอานิ้วจิ้มตูดมันด้วย
ยโสธรเลย
ยโสธรด้วยนะ
อุ้ย
แล้วเอามาดมปะ
เอาให้นายดมอ่ะดมดมดม
ไม่ดมอ่ะขออมได้ไหม
ว้าย ทุเรศ
แย่มาก
ไหนๆก็ไหนๆละคืนนี้เรามาฉลองกันด้วยอาหารสูตรพิเศษดี
เออ
ไหนครับไหนครับ
กว่า ฉันไปหามาเผื่อพวกนายทุกคนเลย
พี่กิตล่ะ
พี่อยู่บนพี่อยู่บน
สิ่งนั้นก็คือกล้วยยังไงล่ะ
คือ
โอ
อ้าวมันมีอยู่แค่นี้อะทุกคนเอาคนละห้วีคนละหวี
้ โอ ย
คนละผลมันหวีเหรอ
เฮ้ยตอนนี้อะไรเนี่ยอุ๊ยฉันมีคนเดียวเหรอเนี่ย
โอ้บีบีบอลเหรอไม่ได้ดิคืนนี้เราต้องกินกล้วย
อึ๊บลงมาแล้ว
กล้วยร่วมสาบานพี่กิตมา
ค้างคาวยังกินกล้วยแล้วทำไมพวกเราจะไม่กินอ่ะโอ้โหแสบตา
พี่กิตมากล้วยร่วมสาบาน
เอาล่ะทุกคนกินกล้วยไปพร้อมๆกัน
มา
นี่
งับ
แอบแอบ
เงียบ
อร่อยกล้วยหอมอร่อย
อ่า
อ ร่อย เดี๋ยวฉันจะออกไปดูหน่อย
เฮ้ยเสียงมันเงียบไปแล้วอะเออฉันอยากออกไปดูด้านนอกอะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เชิญเลยเชิญเลย
กินมะนาว
ออกทางนี้เหรอ
ไม่นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปตรงกองไฟตอนกลางคืนน่ะเราอาจจะได้เจอผีก็ได้นะ
เออ
เฮ้ย
นายไปเอามาจากไหนใครเขาบอก
จริงปะเนี่ย
ไปดูนั่นสิ
ว้ายนั่นไง
ผี มาแล้วผีมาผีมา
แย่
เอียงข้าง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 ครับเอียงข้างเอียงข้างเอียงข้าง
ผีมา
เอียงข้างไม่ได้
เฮ้ย
โอ้
เออผลักมันดิ
บอกแล้วว่าจะเจอผี
โอ้ย
มันจะพูดแล้วสล็อตเร็ว
แต่ถ้าเกิดว่าเรา
โอ๊ยเดี๋ยว
เร็วๆ
เฮ้ยขอฉันไปด้วยดิเฮ้ยอะไรอะไรตีฉันอะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยอะไรตีฉัน
ๆผลักอยู่ผลักอยู่
ผียังไงล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยฉันเข้าไปไม่ได้
เข้ามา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 
เอียงข้างเอียงข้าง
ผลักแล้วผลักแล้ว
โอ้ยโอเคโอเค
โอ้โหร้ายมาก
โอเค
เกือบไปแล้วเชียว
มันดุร้ายอ่ะ
เมื่อกี้ปางบอกว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้วจะเจอผีแล้วฉันน่ะก็เห็นอะไรไม่รู้สีแดงๆอะฉันก็เลยเดินไปดูแล้วดูดิพวกนายดูนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเห็นป่ะสีแดงๆอะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรอะ
ไฟเปล่า
จะไปดูนะ
ไฟสีแดงๆอะ
ปางระวังนะ
สว่าง
เอ๊ะ
ทำไมฉันกระจกอ้าย
เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บแจง
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยจุ๊บแจง
เฮ้ย ไฟสีแดงๆอะไรไม่รู้
เฮ้ยปางโหปางโหดมากปางอยากไปดู
สีแดงคืออะไรอ่ะไปดูเร็วไปดูเร็วไปดูเร็ว
เฮ้ยพวกนายระวัง
มันคืออะไรอะ
เฮ้ยผีที่
อุ้ย
ผี
ปางบอกอะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มาก
ตัวอะไรวะเนี่ย
ใหญ่ดำแล้วอ้วนกลม
ผี มันคือตุ๊กตา
ไม่ผีชูชกดิชูชกปุงโล
ผีกระสือ
มันเหมือนกับตุ๊กตาวูดูที่เราเห็นที่สนามเด็กเล่นน่ะ
เออใช่ฉันเคยเห็นอยู่สีดำที่ฉันเคยบอกว่าฉันชอบอ่ะ
มันมีวิธีการฆ่ามันอยู่นะเราต้องเอามันมาใส่ไว้ในน้ำสีแดง
เฮ้ยมัน เออ เพื่อนมันอยู่ในบ้านเราชั้นสอง
ฮะ ใช่เหรอรู้ได้ไงอะพี่กิต
ดูดิ ดูเงยหน้าไปดูดิ
เออ
โอ๊ยผีมา
เออ คือมันแพลมมากเลยนะเนี่ยฉันว่านี่มันไม่ใช่เล่นๆแล้วไม่รู้ว่าคืนไหนเราจะเจอกับคืนแดงเดือดแล้วพวกมันจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมาหนึ่งตัวมันอาจจะมีตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่
ทำไมอ่ะ
อาจจะเรียกพวก
แล้วก็ 5 6 8 9 10ก็ได้
เราต้องรีบทำม่านให้มันปกคลุมให้ปลอดภัยนะชั้นล่างอะถ้ามันหลุดขึ้นมาพวกเราตายแน่ไอตัวนั้นมันตี
คืนนั้นคืนไหน
ได้
แรงสุดเลยอะ
พวกพี่ทำบ้านเลยนะพรุ่งนี้หนูจะทำพิธีกรรมชำระล้าง
พิธีกรรมด้วยนะ
ทำละลายตัวเนี้ยนะ
ใช่หนูจะไปเอาตุ๊กตาวูดูมาแช่ไว้ในอ่างน้ำสีแดง
มีที่กำชนะล้างโอ้เดอะเพิร์ดเดอะเพิร์ด
โอ้สุดยอด
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้นี่มันสายตาว่องไวกว่าไอ้ตัวนั้นอีกนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเตะผมลงมาจากข้างบน
โอ้
ผมเห็นไฟแดงๆ
ดูดิ
มันดุมากเลยอ่ะ
บนไฟแดงบน
ดูดิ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 
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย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 
อุ้ย
นี่ ขามันเหมือนเสาเลยอะเสาบ้านอะ
หนูจะเอาไฟแยงมันแป๊บนึงนะ
เฮ้ยถ้ามันหล่นมานี่ปัญหา
จะไฟแยง
หนูเอาไฟแยงมัน
อะ
ฉันอยากรู้
เออ
ตัวนี้มันผลักไม่ได้เหรอ
น่าจะไม่ได้นะ
ไม่รู้สิจุ๊บแจงลองผลักดูดิ
นี่หนูเอาไฟแยงมันอยู่
ไม่ได้อ่ะ
นี่แน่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 
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวนี้มันแข็งแกร่งเกินไปเราอาจจะต้องทำพิธีกรรมเหมือนน้องปางที่ปางบอกอะปางบอกว่าต้องเอาตุ๊กตาตัวที่เหมือนมันเอามาใส่ใช่ไหม
อุ้ย
เฮ้ย
ใช่หนูว่าทุกคนไปเถอะไปเอาตุ๊กตากัน
ไป งั้นเราไปหาตุ๊กตากันไป